FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC แฟนเพจสวัสดี FC ทุกช่องนะครับเนาะ วันนี้อาจารย์ก็อยู่ที่สำนักพอดีว่าพี่ๆเขา ขายลอตเตอรี่อยู่ที่นี่ก็เลยจะหยิบไว้สักหน่อยก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นเลิกได้ก็ขอให้เลิกเบาได้ก็ขอให้เบา นะถ้าเบาไม่ได้ก็ขอให้ถึง12ล้าน30ล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาธุส่วนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาช่วงนี้แนวทางคือเราคืองดแล้วนะครับเนาะคืองดแล้วไม่มีถ้าเห็นก็ของปลอมในลงมั่วไปหมดเอารูปขอโทษนะรูปพระเทพไปลงใส่เลขอะไรมั่วไม่ใช่นะครับของจริงไม่ได้ทำนะครับเราน้อยนี้เรางดไปเลยนะครับเนาะตรงนี้หาถูกจุดเอาเองก็เด้อส่วนวันนี้อาจารย์ก็หยิบลอตเตอรี่เพราะพรุ่งนี้ ใช่ เขาออกวันที่2เนาะก็เลยจะหยิบส่วนตัวนะครับไม่ อาจารย์นี่ไม่รู้เลยว่าออกตัวไหนนะครับเนาะไม่แนะนำให้มาตามเด้ออันนี้หยิบให้ดูใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นแต่ก็ลอตเตอรี่ถูกกฎหมายเท่านั้นอันนี้ไม่ผิดนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้อาจารย์จะหยิบอายุพ่อแล้วก็หยิบธูปที่จุดตรงปู่องค์ดำให้หยิบให้ดูนะครับเนาะอันนี้ อาจารย์หยิบเองของอาจารย์เองนะครับเนาะเพราะว่าช่วยพี่ๆเขาด้วยพี่ๆเขามาขาย
อันนี้ซื้อจริงไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์ครับไม่เคยใช้คอนเทนต์ครับเพราะว่าเหมือนหลายอยู่แต่ละงวดนะครับ ถามว่าคุ้มไหม ช่วงที่ถูก3ตัวหน้าก็คุ้มอยู่นะครับนะไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอนครับเพราะว่าถ้าคอนเทนต์ต้องไม่เสียตังค์ แต่ว่าอันนี้คือเอาเงิน100เอาเงิน80 บาทแลกเงิน6 ล้านครับอันนี้ <laughs> ก็ คิดว่าพรุ่งนี้ถ้าถูกก็ขอให้ถูก30 ล้านไปเลยนะครับเนาะถ้าถูก60 ล้าน10 ล้านแรกเอาเงินมาแจกครับ สาธุด้วยขอให้มีบุญนะครับว่าทุกขลาภเรื่องไล่ๆเจอมาเหมือนแล้วไม่ว่าจะยางรถระเบิด ไม่ว่าจะมีเรื่องมีราวหรือว่าไม่ว่าจะหม้อไฟที่สำนักระเบิดเราเจอแต่เรื่องร้ายๆเราผ่านวันที่30ราหูย้ายแล้ว นี่คืออาจารย์น็อตล่างท้องน่าจะกลับมานะครับแล้วก็ รถระเบิดเนี่ยถ้าวันนั้นเหยียบเบรกนะอาจจะพลิกคว่ำ แต่ดวงดีที่คนขับยังมีสติ นะครับเนาะแล้ววันนี้ก็จะหยิบอายุพ่อละกันเพราะว่าคิดถึงพ่อ นะครับขอให้พ่อคุ้มครองแล้วก็ปู่ละกันขอบารมีปู่เดี๋ยวเราไปดูว่าอาจารย์หยิบอะไรกันนะฮะนี้ของอาจารย์เองนะไม่ได้ให้มาตามนะครับหยิบให้ดูนะครับเนาะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ลากเอาก้อนอาจารย์แล้ว
อันนี้มีอยู่1 2 3 4 5 6แผงนะครับ มีแต่คนขโมยพระครับยืนอยู่นี่
ขโมยปล้นครับปล้นเลย
คือ ปล้นพระอาจารย์คืออาจารย์มีเหรียญสาลิกาลิ้นทองของหลวงปู่ศิลามีเนื้อทองแดงกับเนื้อฝาบาทอยู่ขี่รถมาตอนนี้เหลือเหรียญเดียวแล้วครับพี่น้อง
เสด็จ
ถือปล้นครับ
เอาหมดไหมอะ
เดี๋ยววันหน้าต้องแอบมานะขนาดแอบมาคำๆเนี่ยครับเนาะเอา เดี๋ยวไปดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ที่3ไผ่เหลือเนี่ยที่3
43หมด
หมดเลยแต่ 34
เหลือแต่ 45
ไหม
กับ 35
43 หมดเกลี้ยงทุกแผง
เดี๋ยวนะต้องเลือกแล้วครับ เดี๋ยว 43เหมือนล่ะพี่น้องอายุพอข่อย เขาได้จักใบอยู่ได้43นี่
เมื่อวานเพิ่นเอาเมื่อวานเนาะ
<laughs> ว่าโอ้ลูกศิษย์กับพ่อลูกศิษย์
ลูกศิษย์มาว่านเอา
เหลือแต่34 โอ้34นี่ตัวนี่
นะ
อันนี้ ซอยผู้ละ10ใบเอานี่ก็ได้นี่เอาอันนี้345เอา45อะไรแล้ว
ใบนะครับ เลขท้าย345
นี่34แล้วนี่34
นี่ก็34เหมือนกัน
มีอีกว่า34
หมดแล้วชุดสุดท้าย
เนี่ยได้ชุดสุดท้ายพี่น้อง3443เนี่ย แล้วก็ได้เลขผมอยู่ใส่อีก
หมด หมด
นี่ไง38นี่ก็ได้อยู่
38
เอา นี่ครับอันนี้45อันนี้345อันนี้38อันนี้34 34 35เหลือ35ได้เอ่ยมี35บ่อยู่นี่ โอ้ย34โอ้อันนี้ซื้อง่ายครับ อันนี้จักใบนี่2บ่
ค่ะ
อันนี้ซื้อง่าย
ขายหมดแรก แห้งเลยอาจารย์แห้งเจ้ามือเลยมัน
เอา
ขายทั้งของขายทั้งลอตเตอรี่เสียเงินเลยเนาะ
อายุพี่น้อยให้ก็ได้นี่เอา นี่เอา
อายุพี่น้อยด้วยนะครับ46
35ยืนโอ้35เอาชุดใหญ่ซอยเอาเป็น10เนี่ยครับ35นะตัวนี้นะครับ435เขาเริ่มใหม่ อยากได้แต่34ละหลายก็มูเนี่ย มีถูกปูบ่ไปมีถูกปูเนี่ย
หมดแล้ว
ถูกปื้อเบิดแล้วครับ
ถูกปู625มายังเลย
หมดแล้วค่ะ10 ใบหมดแล้วสอง
ยังอยู่ยังอยู่
มีแต่ตัวท้ายครับอาจารย์
ไหน 625นะ
25ยังอยู่มันเรือ125
อ๋อ
3 ตัวบ่ตรง
มีแต่ 2 5 3ตัวมาสองชุดหมด
เฮียได้เนี่ย
มีสองหาตัวท้าย
เอา
เหลือ625
ผู้ใดมาลักของข่อยเนี่ย
มันไม่เต็ม624เนาะมันเลยมันลดลงแต้มหนึ่ง
น้องพี่น้อง ได้1325ยังดีที่จริงอ่ะอยากได้625 624เอา38มานี่ติดเก่า945เอาเป็น10
นี่เป็น945แล้วก็ แผงท้าย
นี่ก็เยก08นี่
อายุหลวงปู่ศิลาเลยครับอาจารย์
โอ้
8008
เออก็ได้ ตามไหน
รางวัล79
เอา นี่นะครับพี่น้อง
เอายังเอาที่กัน
สี่ใบ
คือจริงๆ
สี่ใบ
4 ใบชุดหนึ่งไผมี4 ใบ
เอาใบที่ออกอะค่ะ
ไผมีเลขผม
เอารางวัลไหนก็ได้
นี่สี่ใบเลยครับ
อาศัยบารมีอาจารย์นะคะ
นี่ไม่ได้เสมียเลยจะสี่หาก็หาครับ
อยากให้อาจารย์
เออนี่ครับ
นี่
38
เอา4 ใบเนาะ
สี่ใบค่ะ
ชุดสี่ใบให้อาจารย์หยิบให้
ผมกับมาคือสาม นี่แหละครับเรื่องของพี่ อ่ะวันนี้ก็
เท่าไหร่จ๊ะ
หยิบลอตเตอรี่นะครับอันนี้อาจารย์ชอบเองเอาพี่น้องว่าเห็นตัวนี้ ว่าเป็นหยังเดี๋ยวพี่น้องยังมึงในคลิปบอกก็คือวันนี้หยิบลอตเตอรี่ก็จะมีอาจารย์หาอายุพ่อ อันนี้ลอตเตอรี่ก็34เนาะอายุพ่อ43 ปี34 35 45แล้วก็38ที่หยิบมานะครับที่หยิบลอตเตอรี่อันนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรืออาจารย์หยิบลอตเตอรี่ถูกกฎหมายของอาจารย์อาจารย์ซื้อใครใครก็ซื้ออยู่แล้วลอตเตอรี่นะอันนี้นะครับก็หยิบ34 35 45แล้วก็38ที่อาจารย์หยิบนะครับก็เป็นเลขใกล้เคียงกันเพราะว่าหาบางตัวไม่ได้ก็เอาใกล้เคียงส่วนธูปปู่หาไม่ได้เลยธูปปู่คือ625 625 925ก็ เมื่อกี้มันมีแต่25แต่ว่า625ตัวตรงไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรก็เอา25 26 25 26 65ในธูปตัดไปตัดมาก็ได้ก็หยิบอยู่นะครับพอได้นะครับก็ตัวตรงไม่มีเท่าไหร่ก็ขอให้โชคดีขอให้เป็น เศรษฐีขอให้อาจารย์ถูกรางวัลที่1ก็ขอให้ FC สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกรางวัลที่1แล้วก็หยิบให้พี่ๆ FC เขาพี่ๆ FC เขาได้ตัวเนี้ยได้38ไป พี่ๆ FC อันนี้พี่ขอให้หยิบให้นะครับอ่ะก็ขออวยพรให้ พรุ่งนี้ มีโชคมีลาภทุกคนปังๆถูกรางวัลที่1เด้อนะครับเนาะก็ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหานะครับเนาะก็สนับสนุนถูกกฎหมายไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนครับอย่าไปเชื่อในโลกนี้อุปโลกกันนะครับถ้ารู้คนนั้นมันรวยไปแล้วนะครับเนาะอาจารย์ก็ไม่รู้อาจารย์ก็หยิบชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับเนาะในเป๋าตังก็ร้อยซื้อไว้หลายอยู่ดอก <laughs> นะครับเนาะกี่นาทีแล้วเนี่ย8แล้วเนาะโอเคก็ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี พรุ่งนี้ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่1กันทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ